ความงามของน้ำตกจากหน้าผาสูง ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาณที่แห่งนี้ทุกปี คือน้ำตกสโนควอล์มี ตั้งอยู่บนแม่น้ำสโนควอล์มีทางตะวันออกของเมืองซีแอตเทิลอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของอเมริกา เป็นสถานที่ยอดนิยมของรัฐวอชิงตัน และเป็นที่รู้จักกันในระดับนานาชาติ จากซีรีส์ทีวีเรื่อง Twin Peaks ในช่วงฤดูฝนจะมีน้ำมาก เมื่อน้ำไหลผ่านหน้าผาได้ทั้งหมด จะทำให้เกิดละอองน้ำที่สาดกระจาย น้ำตกจะไหลลงมาเป็นม่าน ชาวพื้นเมืองโบราณที่อาศัยอยู่ในหุบเขานี้ ถือเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรม ความเชื่อและจิตวิญญาณ พวกเขาเชื่อกันว่า น้ำตกนี้เป็นสถานที่ฝังศพแบบดั้งเดิม เป็นสถานที่ผู้คนนำคำอธิษฐานขึ้นไปยังผู้สร้าง และเชื่อกันว่าหมอกที่ลอยขึ้นมาจากฐานของน้ำตกจะทำหน้าที่เชื่อมโยงสวรรค์และโลกเข้าด้วยกัน